สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่สกาย Channel วันนี้ก็ออกมายิงปลาเหมือนเดิมนะครับ ในระหว่างที่รอปลาเราก็จะมารีวิวของแรร์ไอเทมนะครับผม นั่นก็คือ นั่นก็คือเปลผูกนั่งยิงปลาของพรานเอกนะครับผม เป็นของแรของแรร์ไอเทม แรร์ไอเทมนะครับผม
Okay.
นักล่าต้องมีนะครับผม เปลก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่สนใจเปลนะครับ ของพรานเอกก็ไป ซื้อที่ Shopee ได้นะครับผม สำหรับเปลนะครับผมก็จะมีเชือกผูกมาให้นะครับผม หนึ่งเส้นนะครับผมแล้วก็เราก็ทำการ ตัดครึ่งนะครับผมเพื่อแยกมา ผูกสองข้างนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นการรีวิวเปล นั่งผูกยิงปลาครับผม ของพรานเอกครับผม หรือช่อง น้าเอกคนบนดอยครับผม เอกคนบนดอยนะครับผม ก็ไปติดตามกันได้นะครับผม นี่ก็คือไม่ได้ โฆษณาอะไรนะครับผม ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกคนนะครับเผื่อ สนใจอยากจะไปนั่งเอาไปผูกนั่งยิงปลาครับผม